ค่ะนี่ก็มาเที่ยวเขื่อนห้วยหวดเนาะค่ะเนาะ
อุทยานแห่งชาติภูผายน
อ๋ออุทยานแห่งชาติภูพยนเขาจักว่าบ่ถึงแต่ข่อยบ่เคยมา
เขื่อนหูดแล้วอยู่ทางเตอ
ค่ะอุทยานภูผายนเนาะค่ะเนาะสวยนะอันนี้ล้อตีนมานะคะนี่อ่ะห้าสิพากันขี่รถขึ้นไปเนาะค่ะเนาะข่อยก็บ่เคยมาข่อยมาตั้งแต่ข่อยเป็นผู้สาวสำน้อยตั้งแต่สมัยเฉลิมพลมาละคำมาข่อยเรียนอยู่ป ห้าสมัยนั้นนะคะพี่น้องนี่ได้มาอีกครั้งนี้นะนี่ เดี๋ยวน้องนาดพามาเที่ยวนะเด้อเออเลยป่านเขามีเวลา ทำงานกันจนเนาะ
กำลังขึ้นเขานะคะกำลังขึ้นเขา
อ่ะ กำลังขึ้นเขาอ่ะเบิ้งทางขางนี่เนาะค่ะเนาะเบิ้งทางขางเดี๋ยวตกถนนคอยสิเบิ้งทางทางเอาดอก
นี่ค่ะกำลังปีนขึ้นเขานะ
นี่ กำลัง แต่ก่อนค่ะสิจัดงานทุกปีนะคะสมัยหนูอยู่โรงเรียนนะ สมัยปี ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามเนาะปีสามสิบห้าหนูก็เข้ากรุงเทพ
นี่นะคะ
บริเวณนี้นะคะเขาจัดงานโอ้สวยค่ะนี
นี่ค่ะ
่
อุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
นี่ เขาเอิ้นอีกแบบนึง
มีเรือด้วย
นี่มองไปทั่วๆ
ลงไปเล่นในปะ
โอ้ย เดี๋ยวพาแม่หอมมาเที่ยว ชมธรรมชาติ
หลุมลึกนี่เนี่ย
มาโค้มเลยเฮ้ยกวมเลย
กลัวไม่ได้รถมันไม่อันนั้นมันกว้างเกิน
มันมาถึงบ่
หลุมมันกว้าง
ฮะน่ะกวมได้อยู่เด้ฮะนะอันน่ะ
หรือค่อยไป
อืม
นี่เขาใส่โมงด้วย
หืม
นั่นเขาใส่โมง
มีคนอยู่บ่
นี่เขาเขา
โอ้ให้เขายามให้เลย
มี มีเรือด้วย นี่ภูน้ำตกกระเทิงภูนะเห็นบ่ภู
อืม
น่ะน้ำตกน่ะ มองอันเขามาโดดตาย
โอ้ย
มาโดดตาย
เจ้าของบ่รู้จักเฮาเพิ่นบ่รู้จักนุนุก็คือนุนุนี่ <laughs> นุนุกับคนบ่นูเนาะคนบ่เห็นเนาะ
อันนี้เขาเอ้ยเต่าอันนี้
ค่ะบรรยากาศสวยห้าสิไปจอดอยู่ไส
โอ้ฟ้าฟ้า
ปะเอาตรงกลางนี้นะ
เออ
เออได้ถ่ายแถวนี้สวยนะคะ
ถ่ายแถวนี้ละ
บรรยากาศ เออ เฮาไปอยู่เหิงดอกสิบนาทีเฮาก็พากันเมืองเนาะค่ะเนาะ
เออเพราะเราเอาถ่ายคลิปเนาะ
สวยไหมคะ เออ จอด
จอดนี่แหละ
ข่อยฮ้อนแล้วได้บัดนี้ ค่ะป่ายลงค่ะ โอ้โห ขนาดบ่แดดได้นี่บรรยากาศดีนะ ถ่ายอยู่รถนึงดีกว่ามั้งเนาะค่ะสวยค่ะบริเวณรอบๆนะคะ อ่างเก็บน้ำภูผายน พี่น้องเอ้ยคือแดดแดด ค่ะ ตรงนู้นนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ก่อนนะคะเอารถไปจอดพุ่นค่ะ เวทีก็อยู่ทางพุ่นเนาะค่ะเนาะสวยค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดเนาะค่ะเนาะ ค่ะนู้นนะตรงมุมตรงนั้นนะคะสิเป็นน้ำตกขนาดตรงตรงขาวๆนะคะมันสิเป็น ห้วยขึ้นแต่ว่าเฮาก็บ่เคยไปเนาะค่ะเนาะหนูก็ได้แค่มาเลาะๆแค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็ครั้งที่สองที่หนูมาตั้งแต่หนูเกิดมา หนูบ่ค่อยได้มาเที่ยว
กลางอันนี้ กลางอะไรที่มันอ่ะ
อืม อ๋อ ตรงนี้สิมีแพนะคะ แวบๆอยู่หั่นน่ะตรงที่ชะโงกออกมานะคะเนาะ สวยค่ะ บรรยากาศเลยโอ้ย อันนี้นะมันอยู่เทิงอยู่บนเขาเลยนะ คิดว่าอยู่บนเขา เพราะว่ามันอยู่สันเขื่อนไงคะมันก็สูงเนาะเขาสิมีอันหนูเอิ้นมองนะนั่นน่ะตะข่ายที่เขาใส่นะสักเขาสิผูกอัน
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องพัดนะคะ อยู่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะอ่างเก็บน้ำแห่งแรกนะคะของ
กระป๋องโค้กใส่หัวมองนะคะ เดี๋ยวตอนแลงเขาก็สิมายกขึ้นเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะเป็นอันขาวๆแล้วเขาสิใส่มองรอบ
นี่นะคะ
สวยมากเลยค่ะ
มากนะคะ ข้างบนนู้นจะเป็นจะมีน้ำตกใหญ่นะคะ
เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ามันคงจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามัน
บรรยากาศก็สวยค่ะ
มันไกลมากนะคะ
มื้อนี้บ่ค่อยแดดนะคะ ฟ้าหลังฝนค่ะ มีทั้งเมฆและสีครามเนาะค่ะเนาะสวยค่ะ สูงอยู่นะคะ ลงไปนี่ก็ได้นี่ น้ำทางเบิดค่ะ อันนี้เนาะ ตรงขึ้นไปนะมันก็สิเป็นห้วยขึ้นไปอีกนะคะ เป็นห้วยเป็นแม่น้ำขึ้นไปทางโน้นเลยได้ยินว่าแม่เฒ่าเขาว่าแต่ก่อนมันเป็นบ้านคนไงเขาก็เลยแบบสิเฮ็ดแบบมันสูงเนาะเขาก็เลยจ้าง ให้แถวบ้านเขาลงไปอยู่ข้างล่างไงค่ะ เขาก็จัดหมู่บ้านให้แล้วก็ให้ที่พัก
ตรงนั้นก็
จัดสรรที่อยู่ให้ใหม่นะคะ เขาก็เลยยอมลงไปก็เลย อันนี้ก็เลย
นะคะเป็น
สร้างเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะค่ะเนาะ
ศาลานะคะที่เล่นนะคะ
ค่ะ นี่ข้างนี้ก็สิเป็นทุ่งนาเขาเนาะอันนี้ก็สิเป็นท่อระบายน้ำเขานะมั้งคะนี่เป็นท่อส่งน้ำลงไปหาหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ กว้างค่ะบ้านเขาอำเภอเต่างอยบ่แม่นแคบๆเด้อค่ะอำเภอหนูนะมันเฮ็ดอ่างเก็บน้ำบ่ได้ดอกเพราะว่าบ้านพวกหนูมีแต่ภูเขาสลับซับซ้อน บ้านเขาตรงนี้นะเป็นที่สูงนะเขาก็เลยปล่อยลงข้างล่างได้นะคะเนาะค่ะแต่เบิ่งสันเขื่อนนะอยู่หลังเขาผู้ของพวกหนูแม่งเอ้ยถ้าขึ้นไปเฮ็ดหลังเขาแบบนั้นบ้านพวกหนูโอ้ยค่ะสวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ท้องฟ้าก็เป็นตาเบิ่งตาอยู่นะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็นโขดหินใหญ่นะคะนี่ ค่ะขึ้นไปนั่งเล่นขึ้นไปหยังก็ได้แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นศาลาพักค่ะ
นี่ก็
สวย
นี่ก็สันนี่ก็อยู่บนสูงนะคะมองลงไปข้างล่างนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ถนนที่น้องพัดขึ้นมานะคะ
เราอยู่สันเขื่อนเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็ ตรงนั้นก็เป็น
ตรงนู้นก็เป็นที่ทำงานของเขาเนาะค่ะเนาะนู่นน่ะเป็นที่ทำงานของ
ปล่อยน้ำลงไปให้ชาวบ้าน อีสานลงทีนะคะ นี่นะคะ
ภูผายนเพิ่นเนาะค่ะเนาะหน่วยรับผิดชอบของภูผายนเขาค่ะ
นี่ก็
นั่งไปรอบๆทางเข้ามามีสองทางนะคะ ทางสันเขื่อนนี่แล้วก็ทางข้างล่างเนาะค่ะเนาะเข้ามาตรงอันลานปลาเซียงค่ะนะคะอืมก็เข้ามาข้างล่าง อันนี้ก็สิออกไปทางแยกภูผายนเนาะค่ะป้ายใหญ่ๆนะที่ลงมาจากบ้านกุนบุญเนาะค่ะอันนี้สิเป็นทางเข้าลงทางโน้นนะคะ อันนี้ก็สิเป็นโซนข้างล่างเนาะค่ะเนาะเวลาเข้าทางโน้นแล้วก็ออกทางนี้นะคะเนี่ยเวียนรถไปสวยค่ะ เป็นทุ่งนาเขา ที่เขากว้างเนาะมันเป็นที่ราบไม่บ้านเขามันเป็นที่ภูเขามันก็สูงค่ะ มันก็มีแต่โขดหินมีแต่ป่าไม้เนาะเนาะบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ฝนตกมาแล้วของกินก็หลายนะคะ มีทั้งปลา มีทั้งผักค่ะบ้านเฮาก็กินไป หากินแบบนี้ตามภาษาบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะบ่ต้องซื้อค่ะ บ่ต้องซื้อแต่ว่าหนูก็บ่ได้ปลูกหยังอยู่เรือน <laughs> มีแต่ใบกะเพราค่ะ เพราะว่าหว่านแล้วมันเกิดกับตะไคร้เนาะค่ะนั่นแหละว่าต้นหอมผักชีหนูบางเทื่อหนูก็บ่มีเวลาหดไงตอนนั้นหนูก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกหยัง ค่ะ สวยนะคะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
ลมแรงมาก
ว่าเสียงจักจั่นเลไล แต่ว่าที่บ้านหนูนะเมื่อคืนฝนตกแฮงค่ะ อึ่งอ่างฮ้อง เขียดน้อยฮ้อง แต่ว่ามันบ่ลงนะเพราะว่าคืนก่อนมันลงไข่แล้วเมื่อคืนนี้มันก็เลยบ่ลงไงมันฮ้องฟ้านะคะ
ก็มันมีเรือจริงด้วยเด้อตอนค่อยมา
มีเรือเจียวอยู่ลำเดียว คือเห็นอันเดียว
อ๋อใกล้
บอกเขาซ่อนกันอยู่
อ๋อ
มากับน้องพันธุ์ ไม่ได้แวะวันนี้ก็เลยพาขึ้นมาจ้ะหนูก็อยากเห็นเนาะว่า หนูก็เคยมาจนจำความไม่ได้แล้วบ่ค่อยได้เข้ามา มีเธอหนึ่งว่ามากับผู้ใด เขาพาหนูโอ้มากับน้องไอ้นี่ล่ะโอ้ขวบลืมไปน้องไอ้พามาโอ้ชะแวบชะวาบ จับความได้แล้วรื้อฟื้นความจำก่อนบ้างได้มาจะเออมากับน้องไอ้ครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่สามก็ที่ได้มา อืมมากับน้องไอ้น้องนัดแล้วก็น้องท็อฟฟี่นะคะเนาะ พากัน อ๋อคันดำกับคันส้ม แต่ว่าสีดำข่อยบ่เห็นข่อยเห็นแต่สีส้มค่ะเรือเรือเขาหาปลาค่ะนี่นะคะ น้ำมันลึกเด้อค่ะสิเป็นเขียวๆนะมันสิลึก ค่ะ
มากเลย
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ค่ะสาธุลูกหลานมาเที่ยวหาเด้อ ค่ะถ่ายวิวให้เบิ่งให้เพื่อนๆทั่วโลกเขาได้เห็นว่าบรรยากาศบ้านเฮาสวยงามขนาดไหนนะคะถ้ามาก็แวะมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ ภูผายนอ่างเก็บน้ำเขื่อนห้วยหวดค่ะเฮาก็สิได้รับ สิได้รู้เนาะว่าแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮานะคะ
อ่างเก็บน้ำภูผายน
ฮะ
เพื่อนโหดตุดเตอร์
บ่จักละเขาก็ว่าเขื่อนห้วยหวดห้วยหวดก็ค่อยก็เหมาเอาตัวนี้เลย ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ